สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระ วัตถุมงคล มาแนะนำกันนะครับ เป็นหลวงปู่เพี้ยน วัดตุ๊กตานะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ ท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ดังอีกรูปหนึ่งนะครับ ในจังหวัดนครปฐมนะครับผม ก็มีลูกศิษย์ลูกหานะครับ ที่ให้ความเคารพศรัทธานะครับ มากมายทั่วประเทศเลยนะครับผม ท่านก็เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ไม่ยึดติดนะครับ เป็นเนื้อนาบุญของพระพุทธศาสนานะครับผม ที่กราบไหว้ได้สนิทใจอีกรูปหนึ่งนะครับผม เราก็มาดูกันเลยนะครับ นี่ก็คือเป็นพระสมเด็จของท่านนะครับ จัดสร้างนะครับ แจก ในงานทำบุญนะครับ อายุ ฉลองอายุครบ แปดสิบ ปีนะครับ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับผม เป็นพระสมเด็จนะครับ ด้านหน้าเป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหามวลสาร ดีนะครับ พิธีจัดสร้างอะไรดีนะครับ แจกในงานวันเกิดท่านนะครับ อายุครบ แปดสิบ ปีนะครับผม นะครับวันท่านเกิดวันที่ สาม พฤษภาคมนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เป็นตุ๊กตานะ ตุ๊กตาคู่นะครับ นะครับ วัดนี้นะครับ วัดตุ๊กตานะครับ มั่งมีศรีสุขนะครับ สำหรับวัดตุ๊กตานะครับ ก็เป็นเจ้าตลับนะครับ ลูกอมนะครับ ท่านประหลัดปานนะครับ ลูกอมที่แพงที่สุดในเมืองไทยนะครับ ในประเทศไทยนะครับ ก็ เป็นที่เสาะแสวงหาของลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับ ลูกอมท่านนะครับ มีราคาแพงนะครับผม สำหรับ ท่านประหลัดปานนะครับ เป็นเจ้าวาดรูปแรกนะครับ ต่อมาก็หลวงปู่เนตรนะครับ ต่อจากหลวงปู่เนตรก็เป็นหลวงปู่เพี้ยนนะครับผม หลวงปู่เพี้ยน ซึ่งทุกวันนี้ท่านก็ยัง ตอนนี้ก็อายุ เก้าสิบ กว่านะครับ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ย่าง เก้าสิบสอง นะครับ สาม พฤษภาคมนี้ เก้าสิบสอง เต็มนะครับผม ข้างหลังมั่งมีศรีสุขนะครับ เป็นตุ๊กตาคู่นะครับผม เป็น แจกให้ลูกศิษย์ลูกหาที่มาร่วมทำบุญในงานนะครับฉลอง อายุครบแปดสิบปีนะครับของหลวงหลวงปู่เพี้ยนนะครับ หลวงปู่เพี้ยนวัดตุ๊กตานะครับผม ท่านก็มีมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับ ได้จากครูบาอาจารย์ท่านนะครับ นำมาจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับแจกให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ที่มาร่วมทำบุญนะครับผม เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับผมก็นานมาแล้วนะครับสิบกว่าปีมาแล้วนะครับ สวัสดีครับ ทุกคนที่เข้ามาสวัสดีนะครับผม สำหรับข้อคิดผมนะครับผม การเช่าวัตถุมงคลนะครับ เจตนาการสร้างดีนะครับ อันดับแรกนะครับ อันดับที่สองนะครับพิธีปลุกเสกอธิษฐานจิตดีนะครับผม อันดับสามนะ พระเกจิอาจารย์นั้นๆนะครับดีนะครับ อันดับสี่ ต้องเป็นของจริงของแท้นะครับ เมื่อเรานำมาบูชาแล้วครับเกิดความเชื่อมั่นนะครับ เกิดพุทธคุณเกิดปาฏิหาริย์นะครับ บูชาแล้วเป็นสิริมงคลนะครับผม ความเชื่อความศรัทธานะครับผม ของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะครับ เราไม่ว่ากันนะครับผม นะครับสวยสวยงามดีครับ วัดตุ๊กตานะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามหลวงวัดหลวงปู่ หลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่มหลวงปู่เจือนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับผม ครับมวลสารดีครับ ออกแบบได้สวยงามครับด้านหน้าเป็นพระสมเด็จนะครับผม ด้านหลังเป็นตุ๊กตาคู่นะครับ เป็นวัดของวัดตุ๊กตานะครับหลวงปู่เพี้ยนวัดตุ๊กตานะครับท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ ดังอีกรูปหนึ่งที่น่าศรัทธานะครับน่ากราบไหว้นะครับ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ติดตามให้กำลังใจกัน Facebook Page ร้านสุขเกษม ช่องทาง YouTube นะครับสุวิทย์วัตถุมงคลนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นบุญและวาสนานะครับ ที่ได้เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์นะครับ ก็ถือว่าโชคดีครับผม ท่านเก่งนะครับหลวงปู่เพี้ยน ท่านดูเงียบๆนะครับแต่ท่านเก่งนะครับผม ตามที่ผมได้แวะไปกราบท่านบ่อยๆนะครับผม ผมมีความเชื่อความศรัทธาในตัวท่านนะครับ เมื่อเรามีความเชื่อความศรัทธานะครับ นำมาบูชาเกิดเป็นสิริมงคลครับผม ด้านข้างนะครับ ดูครับมวลสารดีไหมครับ มวลสารดีครับหลวงปู่เพี้ยนครับ ท่านมีความตั้งใจนะครับเมื่อนำไปบูชาเป็นสิริมงคลนะครับ ศรัทธาเขาแวะเวียนไปกราบท่านได้นะครับผม ไม่ใกล้ไม่ไกลครับอยู่แค่นครชัยศรีนี่นะครับผม จังหวัดนครปฐมนี่ครับผม ตรงข้ามกับหลวงวัดหลวงปู่บุญนะครับ หลวงปู่บุญหลวงปู่เจอหลวงปู่เพิ่มครับวัดกลางบางแก้วนะครับผม ทุกวันนี้พระอริยสงฆ์นะครับพระสงฆ์ก็ลดน้อยถอย ถอยลงไปเรื่อยๆครับผม พระเกจิอาจารย์ ถ้าเราตอนนี้เรามีโอกาสก็แวะเวียนไปไปกราบท่านนะครับผม มีความเชื่อความศรัทธานะครับ นำมาบูชาเป็นสิริมงคลนะครับ ท่านเก่งนะครับในความรู้สึกผมนะครับ ตามที่ผมแวะไปกราบท่านนะครับท่านเก่งจริงๆครับ เก่งเงียบครับผม ท้ายรายการสำหรับวันนี้นะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ มีเงินใช้มีความสุข สวัสดีครับผม